ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องการแยกนะครับ แยกจัดการกับ exception นะครับ ตามประเภทของมันนะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ เห็นนะผมก็เขียนคลาสขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ public class นะครับ ตั้งชื่อว่า my class แล้วกันนะครับ ในนี้ก็จะมี main method นะครับ เขียนว่า public static void main นะครับ แล้วก็รับ array ของ string อันหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อ arguments นะครับ โอเคครับ ก็ปีกาเปิดตรงนี้ก็ปีกาปิดรอไว้นะครับ รอไว้เลยนะครับ ต่อมาก็เขียนโค้ดนะครับ ในใน try นะครับ ก็จะเป็นการลองนะฮะลองทำอะไรที่อาจจะเกิด exception ได้นะครับ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ อาจจะคือเป็นการลองทำอะไรที่มันเสี่ยงๆหน่อยนะครับ ก็ประกาศตัวแปรเป็น array ของ string นะครับ เหมือนกับตัวอย่างก่อนๆนะครับ ที่เคยให้ไปนะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับ เป็นเป็น string ที่เก็บตัวเลขไว้นะครับ <coughs> สิบ กับ สิบจุดห้า ครับ แล้วก็แค่นี้พอนะครับ จากนั้นผมก็พยายามที่จะแปลงนะครับ แปลง string ตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัวเลขนะครับ ผมก็เขียนไปนะบอกว่าเนี่ย int n นะเท่ากับ integer นะครับ dot parse int นะครับ แล้วก็ส่งค่าไปนะครับ เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตัว n ออกมานะครับว่าแปลงแล้วนะครับ แปลงได้จริงไหมนะ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับคำสั่ง parse int ก็คือแปลงจาก string นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็น integer นะครับ เป็น int นะครับ โอเคครับ ก็แค่นี้ครับ คราวนี้ตรงนี้ครับ ตรงคำสั่ง parse int เนี่ย มันอาจจะเกิด exception ได้นะครับ ประเภทแรกที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ อันนี้ครับ number format นะครับ exception นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะให้พิมพ์นะครับ พิมพ์ คำว่า number นะครับ โทษทีอันนี้ผมตกนี่ไปนี่ครับ มันต้องเขียนว่า number แล้วก็ format นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาครับ ผมก็จะให้พิมพ์ว่า number นะครับ คราวนี้คำสั่งนี้ก็อาจจะเกิด exception ได้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดผมอ้างถึง array นะครับ ที่ index เนี่ยมัน มันนอกขอบเขตนะครับ ก็ จะเกิดอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ ผมก็จะ catch อันนี้ครับ catch array index นะครับ out of bound นะครับ exception นะครับ ex นะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์นะครับคำว่า index ออกมานะครับ โอเคนะครับ มันถ้าเกิดว่าดูในเคสสีน้ำเงินนะครับ อ่ะผม ผมก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์คำสั่งนี้ก็ทำงานได้ครับนะครับ จอง array ได้นะครับ แล้วก็ parse int ก็ทำงานได้ถูกไหมครับ เพราะว่า อ่าอันนี้เป็น string ที่เก็บเลขสิบเก็บสิบไว้นะครับก็แปลงได้จริงๆนะครับ พอ parse int ทำงานสำเร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ค่ามาดูได้นะครับ แล้วโปรแกรมก็จบไปนะครับ ทีนี้ลองอีกเคสหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับ อ่า คำสั่งแรกทำงานได้นะครับ แต่พอจะ parse int นะครับ index เบอร์หนึ่งคือตรงนี้นะครับ คือ สิบจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า เนี่ยไม่ใช่ integer นะครับ ไม่ใช่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นก็จะ parse ไม่สำเร็จนะครับ ก็จะ ออกไปนะครับจากส่วน try นะครับไปที่ส่วน catch นะครับ วันนี้ก็ จะไปที่ส่วนนี้ครับ ส่วนของ คือตอนนี้มี สอง ส่วนนะ catch นะครับ มีส่วนที่เป็น number number format exception นะครับ กับ catch อีกอันหนึงก็คือเป็นอะไรฮะ array index out of bound exception นะครับ เนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ว่า เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็คือ แปลงเลขไม่ได้นะครับ ก็คือจะวิ่งไปส่วนนี้ครับ ที่เป็น number format exception นะครับ เขียนใหม่ครับ ตรง parse int ทำงานไม่สำเร็จนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ที่ catch ส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับก็จะพิมพ์คำว่า number ออกมานะครับ แล้วก็จบโปรแกรม นะครับ อันนี้คือเคสที่เป็นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมก็ลองอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น เป็นเลขสองนะครับ คำสั่งแรกทำงานได้เหมือนเดิมครับ นะครับ คำสั่งที่สองนะครับ อ้างถึง เอ สอง ซึ่งไม่มีนะครับ เอ สอง คือตัวนี้ที่ เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง เอ สอง ไม่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นมาครับตรงนี้ จุดนี้ก็จะบอกว่าอะไรครับ เกิดปัญหานี้ขึ้นมาครับ array index out of bound exception นะครับ ก็จะวิ่งไปที่ส่วนของ catch ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า index ออกมานะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินนะครับทำงาน สาม อันนี้แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ ถ้าเกิดเป็นเคสสีแดงนะครับ A เอ หนึ่ง นะครับ ก็ทำงานแค่สอง สองส่วนนี้ก็จบโปรแกรมไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนะครับ ก็ทำงานแค่ส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ ก็จบโปรแกรมไป นะครับ ก็ข้อสังเกตก็คือว่าเราสามารถที่จะ แยกนะครับ แยกประเภทของ exception ได้นะครับ แยกจัดการได้คือใน try ตัวหนึ่งนะสามารถจะมี catch ได้หลายตัวนะครับ แล้วก็เลือกจัดการกับ exception นะครับ ตามประเภทของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่อยากจะ เลือกนะครับไม่อยากจะแยกเก็บนะครับ หรือว่าเราอาจจะกังวลว่าอาจจะมี ปัญหาอื่นๆนะครับ มี exception ตัวอื่นโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็อาจจะเขียนเพิ่มขึ้นมาอีกเคสหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นเคสที่ ครอบคลุมนะหรือ general มากกว่า ก็คือว่าเขียนต่อนะ อีกอันหนึ่งเขียนว่า catch exception นะครับ ex นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อืม เป็นอะไรครับ เป็นการจัดการกับ ทุกปัญหาเลยนะที่มัน ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ครอบคลุมทุกปัญหาเลยนะครับ ก็เขียนต่อตรงนี้ไปนะครับ อ๋อนิดนึงครับ ก่อนที่จะลืมนะครับ <coughs> คือบางทีเนี่ยเราเห็นโค้ดนะครับ ในส่วนของ catch เนี่ยนะครับ เขาจะเขียนว่า ex นะครับ ก็คือเป็นชื่อของ exception นะตัวแปรตัวนี้นะครับ dot print stack trace นะครับ อันนี้คือบอกว่าให้ พิมพ์นะครับ พิมพ์ พิมพ์ว่าปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นคือปัญหาอะไรนะฮะแล้วเกิดขึ้นที่จุดไหนนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาใน ใน method อะไรนะครับ คืออันนี้เวลาที่เขาเรียก method เนี่ยก็จะมีการเก็บ method ลำดับการเรียกไว้นะใน stack นะครับ ก็จะพิมพ์ให้ดูว่าเนี่ยมันเกิดจากการเรียกอยู่ที่ method ชื่ออะไร แล้วก็ใครเป็นคนเรียกขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็บางทีก็เจอคำสั่งนี้นะครับในในส่วนของ catch exception ตรงนี้นะครับ ครับอันนี้ก็สรุปนะก็คือเป็นการพูดถึงวิธีการจัดการ exception นะซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจัดการได้นะครับตามประเภทของมันเลยนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาก็ให้ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ